ซากุระโปรดทำได้อย่างสวยงาม ไม่มีแรงงานเด็ก ไม่มีการบังคับใคร ยืนหยัดต้านภัยค้ามนุษย์ด้วยหัวใจสรพ.7
วันที่ 29 มกราคม 2569 นางสาววรรณีจุลวาทีเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 7 ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณ โครงการสถานประกอบกิจการไม่มีการใช้แรงงานเด็กการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ให้บริษัทซากุระโปรดักต์ไทยแลนด์จำกัดเขตตลิ่งชัน ที่ซากุระโปรดักต์ไม่ได้แค่ส่งต่อเครื่องเขียน และเครื่องใช้สำนักงานคุณภาพแต่ส่งต่อความซื่อสัตย์ผ่านพนักงานกว่า 100 ชีวิต เบื้องหลังสีสันที่สวยงามคือมาตรฐานแรงงานที่โปร่งใส สีที่สวยต้องมาจากต้นทางที่สะอาด ทุกสีสันที่แต่งแต้มเติมเต็มจินตนาการด้วยความจริงใจ ทุกไอเดียที่ถูกเขียนลงบนกระดาษเริ่มต้นจากความถูกต้อง ใบประกาศเกียรติคุณจากกรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ บริษัทยึดมั่น No Child Labor และ No Trafficking ไม่มีแรงงานเด็ก ไม่มีแรงงานบังคับ บริษัทซากุระโปรดักต์ไทยแลนด์จำกัด ใส่ใจทุกรายละเอียด สีที่แต่งแต้มโลกอย่างยั่งยืน Creative Ethical ต้องเป็นการสร้างสรรค์และมีจริยธรรมด้านแรงงาน สรพ.7 ยืนหยัดบนความถูกต้องไม่ใช้แรงงานเด็กไม่บังคับใช้แรงงาน ทุกรูปแบบ
ปรบมือดังๆอีกครั้งได้ไหม เพื่อคนที่ทำดีจากหัวใจ ซากุระโปรดักส์ภูมิใจได้เลย เพราะคุณคือแบบอย่างของคนทำงานยุคใหม่สรพ.7ขอร่วมยินดี กับรางวัลแห่งศักดิ์ศรีและความหวัง วันนี้เราเฉลิมฉลองไปพร้อมกันก้าวไปด้วยกัน ยังยั่งยืน